การเชื่อใจคนยากมันก็เป็นข้อดีน่าจะดีมากๆด้วยนี่ครับเพราะว่ามันเป็นการป้องกันตัวในขั้นพื้นฐานเพราะว่าทุกวันนี้รู้หน้าไม่รู้ใจค่อนข้างจะเยอะนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเข้ามาเยี่ยมบ้านคุณสามีซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับที่นางเอกของเรามาที่นี่เธอเองก็แอบตื่นเต้นอยู่นิดนึงนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นทางด้านคุณแม่สามีเดินออกมาต้อนรับทั้ง3คนก็เลยได้กล่าวทักทายกันจากนั้นคุณสามีก็เลยชวนนางเอกของเราเข้าไปในบ้านแต่ว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเธอเองก็ยืนมองไปรอบๆแล้วก็ได้จ้าเอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เดินออกมากับคุณแม่ซึ่งนางเอกของเราก็แอบแปลกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้แนะนำให้นางเอกของเรากับคุณสามีรู้จักจากนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็เลยเดินออกไปทางคุณแม่ก็เลยเดินมาหานางเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่าเข้าไปข้างในสิเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวมาให้จากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาในบ้านแล้วสักพักหนึ่งทางด้านคุณแม่ก็ทำกับข้าวเรียบร้อยทั้ง3คนก็เลยมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ได้พูดคุยกันไปได้สักพักใหญ่ก็เป็นคุณพ่อเปิดประตูเข้ามานางเอกของเราก็เลยได้กล่าวทักทายสวัสดีคุณพ่อนี่ครับแล้วก็ได้บอกว่ามากินข้าวด้วยกันสิคะแต่ทางคุณพ่อก็ได้ปฏิเสธไปนี่ครับว่าฉันกินมาแล้วแล้วก็ได้หันไปมองหน้าคุณแม่ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนจะไม่พอใจกันนะครับจนนางเอกของเราก็แอบรู้สึกได้แต่เธอเองก็ไม่กล้าพูดอะไรนี่ครับจากนั้นทั้ง3คนก็เลยนั่งกินข้าวกันต่อพอตกมาตอนเย็นนางเอกกับคุณสามีก็เข้ามาที่ห้องนอนนะครับระหว่างนั้นนางเอกของเราก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำเธอเองก็ได้ถามคุณสามีนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันหรือเปล่าฉันแอบเห็นว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมองหน้ากันแบบไม่พอใจเท่าไหร่ทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าทั้งสองคนเขาเป็นแบบนั้นแหละไม่ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยโล่งอกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเธอเองก็แอบคิดมากแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ยินเสียงคุณแม่ตะโกนบอกว่าให้นางเอกของเราไปอาบน้ำได้แล้วทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นเธอเองก็เลยขอตัวไปอาบน้ำแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเรากำลังอาบน้ำอย่างมีความสุขเธอเองก็ได้รู้สึกแปลกๆนะครับว่าเหมือนจะมีคนมาแอบมองเช้าวันต่อมาทางด้านคุณสามีก็จะพานางเอกของเราไปเล่นบ้านเพื่อนนะครับแต่ว่าก็ได้ยินเสียงคุณพ่อตะโกนบอกมาเสียงไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ทางด้านคุณสามีก็เลยพานางเอกของเรามาที่ห้องคุณพ่อนะครับพอมาถึงคุณพ่อก็เหมือนจะไม่สบายทางด้านคุณลูกชายก็เลยได้ถามนะครับว่าไม่สบายหรือเปล่าตาลุงของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าฉันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่เป็นไรหรอกพวกแกสองคนออกไปเที่ยวเถอะทางด้านคุณสามีก็ได้ชวนนางเอกของเราออกไปนะครับแต่นางเอกของเราก็ได้บอกว่าคุณไปเถอะค่ะไหนๆฉันเองก็ไม่รู้จักเพื่อนของคุณอยู่แล้วฉันจะอยู่บ้านดูแลคุณพ่อน่าจะมีประโยชน์มากกว่าทางด้านคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเรานะครับจากนั้นมันเองก็เลยขออนุญาตไปบ้านคุณเพื่อนนะครับหลังจากคุณสามีออกไปหาคุณเพื่อนนางเอกของเราก็ไปหาชามานั่งดื่มกับตาลุงนะครับแต่ว่าระหว่างที่ดื่มอยู่นางเอกของเราก็ได้ถามตาลุงนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันหรือเปล่าคะทางด้านตาลุงได้ยินแบบนั้นก็อารมณ์เสียขึ้นมานิดนึงนะครับจนนางเอกของเราก็ต้องขอโทษที่เธอถามออกมาแบบนั้น ทางด้านตาลุงก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าตาลุงของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับว่าทะเลาะกันหรือเปล่าจากนั้นทางด้านตาลุงของเราก็เลยได้เปลี่ยนเรื่องนะครับให้นางเอกของเราไปหาขนมมากินหน่อยเพราะว่าจิบชาอย่างเดียวมันไม่อร่อยนางเอกของเราก็เลยเดินออกไปหาขนมที่ครัวนะครับแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเราเดินออกไปตาลุงของเราก็แอบใส่บางอย่างไว้ในแก้วนางเอกของเราด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เอาขนมมาเรียบร้อยนะครับทั้งสองคนก็เลยมานั่งกินขนมแล้วก็จิบชาด้วยกันแต่ว่าพอนางเอกของเราจิบชาไปได้สักพักหนึ่งนะครับเธอเองเนี่ยก็รู้สึกง่วงแล้วก็ได้นอนหลับฝันดีตาลุงของเราก็เลยไปหยิบกล้องมาแล้วก็ได้เปิดอันตินั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีเรียบร้อยนะครับแต่นางเอกของเราก็เหมือนจะไม่หลับนะครับเพราะว่าเธอเองคิดมากเรื่องเมื่อกลางวันเพราะว่าตาลุงได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วยนั่นเองแล้วระหว่างที่นางเอกของเรากำลังนอนคิดมากอยู่ตาลุงของเราก็แอบเข้ามาหาแล้วก็จะเปิดอันตินางเอกของเราก็พยายามปฏิเสธแต่ว่าตาลุงของเราก็เอาเรื่องกล้องมาพูดเหมือนเดิมนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านคุณลูกชายกับคุณแม่ก็นั่งจิบชาด้วยกันแต่ว่านางเอกของเราไม่ได้จิบนะครับนั่นเลยครับทางด้านตาลุงพานางเอกของเรามาอีกห้องนึงนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่ทั้งสองคนกินเวลาทางด้านคุณแม่ก็แอบมาเจอแต่ว่าทางด้านคุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนี่ครับพอตกมาตอนเย็นทั้ง4คนก็มานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาคุณลูกชายทางด้านคุณลูกชายก็เลยขออนุญาตออกไปรับสายส่วนทางด้านนางเอกของเราก็นั่งตัวเกร็งอยู่นิดนึงนะครับจนทางด้านคุณพ่อก็ได้บอกว่าคืนนี้มาเจอกันหน่อยนะซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับส่วนทางด้านคุณแม่ก็นั่งเงียบเหมือนกันนะครับพอตกมาตอนดึกทางด้านสามีนางเอกของเราก็นอนหลับฝันดีเรียบร้อยนะครับเธอเองก็แอบมาหาตาลุงส่วนทางด้านคุณแม่ก็มีเด็กหนุ่มเข้ามาหาเหมือนกันนะครับนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกกับคุณสามีก็ต้องกลับไปสู้งานต่อทางด้านคุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกมายืนส่งซึ่งนางเอกของเราก็ไม่กล้าสบตาทั้งสองคนนะครับจากนั้นทั้ง4คนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันนางเอกกับคุณสามีก็เลยเดินออกมาข้างนอกแล้วคุณสามีก็ได้บอกนางเอกของเราว่าเดือนหน้าคุณพ่อกับคุณแม่จะไปเยี่ยมเราที่กรุงเทพนะนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนิดนึงนะครับจนคุณสามีก็ได้ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกของเราก็รีบปฏิเสธว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ